อานิสงส์ของอานาปานสตินี่มี3ประการ ประการแรก ผู้ทำให้มากซึ่งอานาปานสติจะได้เข้าถึงอนาคามี อย่างน้อยเป็นอย่างน้อยในชาติปัจจุบันนี้ อย่างกลาง จะได้เข้าถึงอรหัตผลตอนใกล้จะตาย อย่างเด่นสุดก็คือได้เข้าถึงอรหัตผลตอนมีชีวิตอยู่นี่คืออานิสงส์ของอานาปานสติ เห็นไหม จะกล่าวไปใหญ่ เรื่องอื่น เพราะฉะนั้นยิ่งต้องทำอานาปานสติให้มากเจริญให้มาก มีสติอยู่ในลมนี่แหละเรียกว่ามีสติอยู่ในกาย กายคตาสติ มีสติอยู่ในกายกายหมายถึงลมเข้าลมออกนี่เรียกว่ากาย กายในกาย นะ ผู้หวังผลที่อยากได้พ้นทุกข์ได้ จงเจริญอานาปานสติเถิดนะ